โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมารีวิวจี้ใหม่สุดเกรียนนะครับเป็นดาร์ครถบัสเบรกแตกตัวนี้นะครับทำอะไรได้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะสำหรับจี้ตัวนี้เนี่ยมันเกรียนยังไงนะครับมีอะไรเกรียนเราก็มาดู skill ก่อนเลยอย่างที่อธิบายไปเมื่อวานนะครับ skill แรกเนี่ยก็มีเมื่อก่อสร้าง landmark หรืออัปเกรดนะครับมีโอกาส 45% ทอยเต๋าอีกครั้งนะครับไม่มี effect double แล้วก็จำกัดการใช้แค่ 2 ครั้งเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ skill นี้นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะสำหรับ skill ก่อสร้าง landmark และได้ทอยต่อ 4-5 นะครับมันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อเราไม่เหลือทอยแล้วนะครับสมมติคุณทอยตาแรกใช่ไหมทอยเบิ้ลไปมันก็ยังไม่ออกนะครับทอยเบิ้ลครั้งที่ 2 มันก็ยังไม่ออกไอ้ทอยครั้งที่3เนี่ยแหละและเราไม่เหลือทอยแล้วนะครับโอกาส 45% มันถึงจะออก เพราะฉะนั้นใน turn ที่เราหมดทอยแล้วนะครับให้เราพยายามสร้าง landmark ให้ได้นะเพื่อลุ้นโอกาส 45% ตรงนี้ออก ส่วนที่มันเขียนว่าไม่มี effect double ตัวนี้นะครับมันก็คือเมื่อเราใช้การทอยจากไอ้ skill เนี่ย 4-5 นะครับเมื่อเราทอยเบิ้ลมันจะไม่สามารถทอยต่อได้นะครับนอกจากเราจะไปสร้าง landmark ใหม่ อันนี้มันจะต่างกับรถแท็กซี่นะครับรถแท็กซี่อ่ะเวลา skill ทอยต่อออกนะครับมันจะได้ทอยเพิ่มอีก 3 ครั้งเลยนะครับก็คือ1 turn นะแต่อันเนี้ยมันทอยต่อได้แค่ครั้งเดียวนะครับออก 1 ครั้งทอยต่อได้ 1 ครั้ง และในการทอย 1 ครั้งของเรานะครับถ้าเราไปสร้าง landmark เพิ่มเนี่ยมันก็จะมีโอกาสออกอีก 1 ครั้งนะครับมันจำกัด 2 ครั้งไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน turn หนึ่งคุณมีโอกาสทอยได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับสำหรับจี้ตัวนี้ ส่วนเรื่องการทอยเนี่ยมันก็คล้ายๆกับของเมเรียวเลยนะครับก็คือทอยผ่านสิ่งติดตั้งได้นะผมลองเล่น combo กับป้ายหยุดหรือเอาไปเล่นด่านหัดอสูรดูเนี่ยจังหวะที่ skill 4-5 ออกนะครับมันทอยผ่านทุกอย่างเลยนะแล้วก็ใช้เอฟเฟกเตะไม่ได้นะครับใช้เอฟเฟกสาบหุ่นไร้กาไม่ได้พูดง่ายๆมันก็คล้ายๆกับ skill ทอยต่อของเมเรียวเลยนะครับแต่คนละข้อจำกัดกันนะอันนั้นก็คือจบ turn และทอยต่อนะครับอันนี้ต้องสร้าง landmark ถึงจะได้ทอยต่อ ส่วนอีกอย่างที่ต่างกันนะครับก็คือ skill หมด turn และทอยต่อเนี่ยมันจะได้คุมเต๋า 100% นะครับแต่ skill นี้เนี่ยมันคุมเต๋าไม่ 100% นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่ง step การทอยที่ค่อนข้างแม่นเลย ส่วนอีก2 skill นะครับก็มี Dimension 60% นะครับแล้วก็ขังคุกฝ่ายตรงข้าม 4-5 นะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เอามาลองเล่นดูว่าเป็นยังไงนะไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะเอามาลองเล่นกับเพจโคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะด่านที่ผมจะเล่นก็ที่จริงเอาจะเอาไปเล่นด่านหัดอสูรให้ดูเลยนะครับแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันแล้วเดี๋ยวผมเล่นด่าน Water Bomb แล้วกันนะจะได้เจอคนง่ายๆหน่อยไปงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่ามาเรามา warm เครื่องกับเมเรียวกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า
ดูกันว่าใคร
จีใหม่ของเราจะเป็นไงอุ้ยเขาก็ปิดมาเหมือนกันนะครับ เล่น combo กับเมเรียวมาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า เขาจะใช้เลยไหมนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเขาเล่นเซตอะไรเนี่ยโอ้เขาเล่นเซตทอยผ่านเตะนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่น่าเสียดายถ้าทอยต่อออกนะครับไอเตะกับสาบหุ่นมันไม่แสดงผลนะ
Double 10 สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวมาดูกันว่าทอยต่อเราจะออกไหมนะครับ
ตกพื้นที่
เดี๋ยวดูของเขาด้วยว่าแบบมันทับกับทอยต่อของเมเรียลไหมนะ อันนี้ผมยังไม่ลองกับเมเรียลเหมือนกันนะเพราะว่าใน ID ไม่มีเมเรียลให้ลอง
สร้าง
เขาสร้าง landmark แล้วนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
จังหวะนี้คือเขาหมดทอยเลยนะเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าทอยต่ออันไหนเขาจะออกนะครับโอเคทอยต่อของอะไรออกวะทอยต่อของเมเรียลออกนะครับอันเนี้ย
ตก
คุมเต่า 100% นะครับ เดี๋ยวมาดูเขาจะสร้าง land เพิ่มไหมนะโอเคเขาสร้าง land เพิ่ม
สร้าง
4-5 ออกไหม โอเค อันนี้ไม่แน่ใจว่า 4-5 ไม่ออกหรือว่ามันทับกันนะครับใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะคือผมไม่ได้มีเมเรียลไว้ลองนะครับ
4 ตกพื้นที่พิเศษ
อาจจะไม่ทราบเรื่องนี้มาเดี๋ยวเรามาลองโจมตีเมเรียลดูก่อน
ตา
โอเคแปลนไม่ออกเยี่ยมมากลูกพี่
Double
ทอย2ไปนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมบูมเลย ชาโล
สร้าง
เชิญอีกานะครับโอเค
มาร์ค
ไดเมนชั่นผม โอ้โห ผมโดดไปขังเลยแล้วกันนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
มาจังหวะนี้ผมจะขัง
ตา
เรียบร้อยขังไม่โดนนะครับชิบหายแล้ว ผมอยากทอย11นะครับ11สวยมาจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ ไอ้นั่นกันนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ทอยต่อ เวลาจะใช้ทอยต่อเนี่ยต้องสร้างแลนด์มาร์คใหม่นะขังเรียบร้อยเชิญตูม
สร้างแลนด์
เดี๋ยวมาดูกันว่าทอยต่อออกไหมติดกุหลาบ เยี่ยม
เจ๋งอะ
ทอยต่อโอ้โหทอยต่อ 4-5 เราไม่ออกนะชิบหายเอ้ย ไม่เป็นไรเมเรียวติดกุหลาบแล้วสบายใจได้นะ
สุดยอด
4-5 ดอกแรกก็วืดไปก่อนนะนี้เวอร์ชัน dark แล้ว
Double 12ตกพื้นที่พิเศษ
เฮ้ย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  มันจะเชิญแมงกะพรุนใส่เราเนี่ยโอ้โหโดนบูม ตังหมดแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเขาเชิญต่อไม่ได้แล้วนะ ถ้าเขาจะเชิญต้องลงบ้านเราสถานเดียวเลยนะ
9
โอ้โหทอยผ่านสาบเราเลยชิบหาย
ดวง
แต่ดีแล้วผมมี buff ป้องกันเอฟเฟกต์นะ70ก็เลยจัดเซตนี้ได้นะ
ตาฉันแล้ว
โอเคเกาะลอยฟ้าเราไม่ออกนะครับเยี่ยม12
Double 12เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ไปตานี้เราก็จบเกมไปเลยนะครับ
เจ๋งอะ
Dimension จะโดดไปขังเขาเลยก็ได้นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ขัง
ตา
โอ้โหขังไม่ออกโอ้แย่แล้ว12เยี่ยมยังได้อยู่ ผมขอใช้ไอ้นี่ก่อนใช้แปนก่อนนะครับ
เสี่ยงดวง
อยากลุ้นทอยต่อ โอเค เก็บไว้ใช้ทอยต่อนะครับโอ้ยหุยกูจะได้ใช้ไหมเนี่ย6โอ้โหออก8ไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้โอ้โหเอ้ย
เสี่ยงดวง โจมตีเลย
ผมกะจะทอย6บูมแล้วก็มาสร้าง3หลังตรงนี้และเชิญนะครับอยากเห็น skill ทอยต่อนะ อ่ะตานี้ก็วืดไปก่อนนะไปตาต่อไปเลยแล้วกัน
ยอดนะ
มาเดี๋ยวเรามาลองกับผีเสื้ออัคคีกันบ้างนะครับว่าเป็นไง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จะมาขอคน2ตึงๆ อันนี้ผมไม่ได้เอาออฟตัดการ์ดมานะเพื่อที่จะให้เห็นแบบ
เย้ ได้เล่นเป็น
ให้เขาแบบได้ ไม่ตายง่ายๆนะครับ ไม่ใช่อะไรไม่มีออฟเล่นโถเอ้ยมาเราเล่นคนแรกครับงั้นเดี๋ยวโชว์ ไปรอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะมันใช้ได้2ครั้งใช่ไหม เดี๋ยวผมทอยต่อให้ดูก่อนรอบหนึ่ง
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
เยี่ยมวืดไปก่อนหนึ่งทีครับ12ไป
Double 12สร้างแลนด์
อ้าวอีกาไม่ออกไอชิบหาย
ตกพื้นที่พิเศษ
ชาร์จโล่ไว้ก่อนเลยแล้วกัน เยี่ยม
สร้างแลนด์มาร์ค
แถวๆนี้แหละ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
9อย่า11นะเว้ย มาเดี๋ยวมาดูทอยต่อ 4-5 เราดีกว่านะครับ อัญเชิญอีกา
สร้างแลนด์มาร์ค
ไดเมนชั่นไม่ต้องเยี่ยมเป็นไง นะครับเชิญอีกาดอกสุดท้ายนะเพื่อที่เราจะได้ทอยต่อนะครับแล้วเอาไงดีวะทีนี้ 9
9
เอฟเฟกต์ทอยไม่ 100% นะครับสำหรับ skill ตัวนี้
ที่พิเศษ
อีกอันนึงเราเก็บไว้ใช้ turn หน้านะครับอย่าเพิ่งใช้หมดนะแล้วก็ เชิญลงที่เดิมเรานะครับ ประมาณนี้นะเราเก็บไว้ใช้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ
Double 12
แต่ถ้าไปเล่นด่านที่ overcharge ได้ก็น่าจะชาร์จได้ปะ
พื้นที่พิเศษ
อันนี้ผมแค่ตั้งสมมติฐานนะครับยังไม่ได้ลองเอาไปเล่นนะ แต่ผมว่ามันน่าจะได้เพราะเป็น skill จี้นะครับ ชาร์จ
8ตกพื้นที่พิเศษ
มาเดี๋ยวผมทอยขี้ให้ดูเลยนะครับเพื่อที่จะใช้ออฟเอ้ยไม่ใช่ออฟเด skill ทอยต่อ
11
มาเราโดดเลยนะครับเราจะทอย11ทำไมวะ โอ้โหอีกาไม่ออกโอ้ยแม่งเอ้ย90เลยนะเว้ยเพชรโคเนี่ย
10
โอ้โหไม่ได้โชว์เลยนะ
เสี่ยงดวง
โอ้อีกา90มาไม่เป็นไร9สวยๆโอ้โหหมวกไม่เคยออกเลย แปน เยี่ยมหายแล้ว2โลชาร์จใหม่ได้นะครับมาดอกนี้เราเชิญอีกา ลงตรงนี้นะครับตูม
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนไปก่อนหนึ่งที เยี่ยมติดกุหลาบไปนะครับ เดี๋ยวมาดูทอยต่อ 4-5 เราเป็นไงนะครับ dimension ผม dimension ไปขังเลยนะเรา advance
พิเศษ
ไม่เอาดีกว่าว่ะกลัวตายนะครับ โอ้โหทอยต่อไม่ออก 4-5 มันออกยากอยู่นะ
12
โดนไป เขาไม่ใช้การ์ดนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมเพราะว่า เราไม่มีตัดการ์ด
12
โอ้โหขโมยกันขโมยชิบหายติดเล่นจนจะตายแล้วเนี่ย
ป้องกัน ตกพื้นที่พิเศษ
มาโลเขาชาร์จทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองอีกสักที
ตาฉันแล้ว
มาเราทอยขี้ไปเลยนะครับ11
11
เยี่ยม เชิญอีกาต้องสร้างแลนด์มาร์คใหม่นะครับไม่งั้น มันจะไม่แสดงผลนะครับ4-5ของเรา โดนไปเยี่ยม
ยอด
เรียบร้อยนะเป็นไงทอยต่อเราออกนะครับแล้วก็ ทอยเบิ้ลเลยก็ได้นะ12เพราะว่ามันไม่มี effect double อยู่แล้วนะครับทอยเบิ้ลไปเราก็ไม่ได้ทอยต่อ
เสี่ยงดวง
และเราก็ไม่โดนย้ายไปเกาะร้างด้วยนะเพราะว่ามันไม่ใช่ effect double แล้วเชิญลงที่เดิมเลย เยี่ยม ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ทอยต่อก็เป็นอะไรที่เกรียนดีนะเอาไปเล่นกับตัวที่สร้าง land ดีๆน่าจะตึงเลย
10 ยอด
มาเจอเป็นสุดสาครกันบ้างนะครับไหนดูซิเขาเอาจี้ใหม่มาเล่นหรือเปล่า
กันว่าใคร
โอ้ยเขาไม่ได้เอาจี้ใหม่มานะครับ ขอคน2เยี่ยม
ที่สอง
ตัวเนี้ยมีการนักอัญเชิญนะครับเดี๋ยวเราจะขังในแถวให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะ โอเคเขาเลือกไพ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นในอนาคตนะว่าไอ้ skill เนี่ยจะมายำกับจี้อย่างอื่นหรือเปล่านะครับอาจจะ combo กับจี้อื่นแล้วมันดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็ มีแค่เวอร์ชันนี้ใช้ไปก่อนนะครับเอาไปลองจัดเซตกับตัวอื่นได้นะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าในอนาคตจะแบบ จะออกแบบมายังไงนะครับมันอาจจะทำมาแล้วเหมาะกับตัวพวกนี้มากขึ้นนะ ผมอยากได้ไปเล่นกับแกะอยู่นะแต่แกะผมมันไม่ใช้ Dimension นะเด้ มันเหมือนเสียไป skill หนึ่งอะครับก็เดี๋ยวค่อยดู เวอร์ชันหน้าแล้วกัน
2ตกพื้นที่พิเศษ
ตอนนี้สุดสาครพยายาม กระจายเมืองนะครับเพื่อไม่ให้เราสร้าง land ได้เยอะ
3
แต่สร้าง3หลังทิ้งไว้แบบนี้เราก็
ที่พิเศษ
แย่งได้เหมือนกันนะครับ โอเค โอ้โหแปลนเขาเพิ่มไปนู่นน่ะ เราเอาเลยดีไหมผม2ก่อนดีกว่าวะไม่เชื่อใจหมวกนะครับ
2
ไม่เชื่อใจหมวกเลย
ตา
โอเคแปลนไม่ออกไปเป็นไรครับ2
2ตกพื้นที่พิเศษ
มาเนี่ยเชิญอีกาไปก่อนดอกหนึ่ง เชิญไปก่อนหนึ่งทีครับโดนย้ายไป
แลนด์มาร์ค
ไม่มีตัดการ์ดนะครับ
เย้
โอ้ผมย้ายไปขังในแถวเลยแล้วกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
แป๊บหนึ่งมีขโมยการ์ดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีโล่อยู่นะครับชาร์จโล่ขัง
ตาฉัน
โอ้โหขังแถวไม่ออกหรือเปล่าวะไม่ออกนะครับ11อย่างนั้นดิวะ ผมเล่นแบบเสี่ยงๆเลยนะผมจะไป ขังเขาในแถว
เสี่ยงดวง
เพื่อจะเชิญนักอัญเชิญนับขังไม่ออกเอาละผมจะสร้างแลนด์มาร์คใหม่ครับเชิญไปหนึ่งที
มาร์ค
มาดูทอยต่อ 4-5 นะครับ โอ้โหแม่งเอ้ยทอยต่อ 4-5 ไม่ออก กูโดนเต็มๆเลยดิแบบนี้โอ้โหโล่หายกระจุยกระจายเลยนะครับ
ยอด
แม่
2
โหถ้าขังได้ดอกเมื่อกี้เขาตายนะแต่ขังไม่ได้นะครับเขามีการนักอัญเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อยครับประมาณนี้นะ โอกาสออก 4-5 ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ถ้าออกก็คือเกรียนเลย โอเคเขาไปนู่นโอ้ยังมีโดดอีกเหรอ แข็งไว้โอ้ไม่แข็งแล้วแหละลูกพี่
ตกพื้นที่พิเศษ
แข็งไว้แข็งอยู่นะครับโอเค ไปตามใหม่กันดีกว่า มาตานี้ก็ปิดท้ายแล้วกันนะเจอเป็นสุดสาครนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อันนี้ก็มีการขังเหมือนกัน นะครับ ขอคน2พอ เมื่อกี้คน2ยังแพ้เลยนะครับ
เย้
โอ้โหจะเล่นคนแรกนะอันนี้ก็ แตกเลยนะครับ ไม่เป็นไรหาวิธีเล่นนะครับมีอะไรบ้างเนี่ย
12
มีโดรนด้วยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
2
2
แปลเราเพิ่มไป70นะครับ
ตกพื้นที่
อันนี้ก็เก็บไว้ใช้เทิร์นหน้าแล้วกัน ชาโล โดรนเขาจะผุดเลยปะวะ โอ้โหผุดเลยไอชิบหายเอ้ย ถ้างานวางไว้ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
Dimension นะครับใช้เลยใช้เลยชาโล
พิเศษ
ชาโลเยี่ยมโลครบแล้วนะครับแล้วก็3ออก5โอเคไม่เป็นไรอยู่แถวนี้แหละ
ตกพื้นที่พิเศษ
แปนอย่าเพิ่งใช้ครับเก็บไว้ใช้เทิร์นหน้ามา โอ้เสียดายเมืองเขาผุดนะครับ แต่ถ้าผมไม่สร้างก็ไม่ได้นะผมจะชาร์จโล่นะมันเป็นโล่แบบตกเมืองอะ่ะ ต้องการใช้ Dimension นะครับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
โดนไปก่อนหนึ่งที
12
แข็งไว้โครแข็งไว้
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้โหดอกนี้เข้าเนื้อเต็มๆเลยนะครับใช้การ์ดไปก่อน โอ้แล้วทอยแม่นด้วย โอ้ยแม่งไม่กันให้เลยนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
มันกันเท่าไหร่นะเพจโคเนี่ย55ป่ะ 55นะครับนึกว่า60ตัวมันเก่าแล้วนะโอ้โหโดนขังตายโหงครับพี่น้องเอาอีกสักตาแล้วกันยังไม่ได้โชว์จี้เลย
ไม่ดีเลยวันเนี้ย โหยเกือบชนะแล้วเชียว
มาสุดสาครอีกแล้วขอคน2นะครับจะได้โชว์จี้แบบตึงๆอันนี้อะไรโอเคมีการขังไหมเนี่ยมีการขังออฟนะครับ30แต่ไม่มีหมวก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เล่นสาย advance นะไม่มีหมวก
เย้
ได้คนแรกอีกแล้วโอ้โหจะโชว์จี้ยังไงครับเนี่ย12ไปก่อนเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
ชาโลโอ้โลไม่ชาร์จ
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญอีกาตรงนู้น Dimension ออกนะโอเค Dimension ให้มา60เลยนะ
พิเศษ
เป็น skill ที่เปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคแต่โล่เรานี่70วืด2รอบ
12
จำเซตเขาไม่ได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีในประเทศเราก็โดดชาร์โล่รัวๆเลยนะครับ สบายใจนะแบบนี้นะ
ตาฉันแล้ว
ก่อลอยฟ้าแล้วไม่ออกวะ
5เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยเสี่ยงดวง
โอ้การร้อยไม่ได้ด้วย
ตกพื้นที่พิเศษ
มาเดี๋ยวเราใช้ทอยต่อสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อชาร์จโล่ให้มันเต็ม โล่มันไม่เต็มโอ้โหทอยต่อ4-5ไม่ออกอีกแล้ว
12
อย่างว่าเราอย่าไปหวังอะไรกับมันมากนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าหวังกับมันมากเราจะผิดหวังแล้วเพราะฉะนั้นเราแบบใส่เต็มที่ไปก่อนนะอันนี้เอาไว้เหมือนแบบกันพลาดนะครับเผื่อเราปิดเขาไม่ได้จะได้มีโอกาสปิดอีกครั้งนะครับ โอ้โหไม่มีหมวกมันทอยเบิ้ลได้ด้วยชิบหายแล้วกู โอ้โห
ใช้การ์ดป้องกันสร้างแลนด์มาร์ค
มีป้ายหยุดด้วยดีนะเขาไม่วางไว้บนเครื่องบินนะครับ โอ้ยโดนเงือกทุกดอกเลยโคเอ้ย อ้าวเบิ้ลแบบนี้ ก็ไปไหนก็ได้สิครับเพราะว่าเขามีจี้ทอย3ครั้งไปไหนก็ได้นะ ตึงจัด
เสี่ยงดวง
โอ้แม่งเอ้ย
ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันนี้
มาเจอบอสซัมขอปิดท้ายแบบสวยๆนะครับเป็น อีโวนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาขอคน2บ้างนะครับ คนแรกจนแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย
ได้เล่นเป็น
โอเคมา โชว์ทอยต่อ2รอบรัวๆนะครับจัดไป
2เสี่ยงดวง
เขาทอยไม่เบิ้ลแล้ว สวย โอเคเราก็ เล่นไหนดีวะอย่าเพิ่งเล่นในแถวแล้วกันมานี่ก่อน
12
กลัวทอยพลาดนะครับ เอาชัวร์เอาชัวร์
ตกพื้นที่พิเศษ
แปน
ตาฉันแล้ว
เยี่ยมแปนเราไม่ออกนะครับเป็นอะไรที่ดีมาก2
2ตกพื้นที่พิเศษ
ชาโลไปก่อนหนึ่งที
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญอีกานะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันย้ายนะเชิญเขาออกผมจะโดดไปขังเขาเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
ขังแถว 4-5 เยี่ยม 7 สวย
7
มาเดี๋ยวผมจะขังเชิญเขานะครับ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
ขัง โอ้โห ขังไม่ออก ผมสร้างแลนด์มาร์คใหม่ หวังทอยต่อนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค7
จัดไป เรียบร้อยครับ ทอยต่อ 4-5 ว่าไง อ๋อ เข้าใจครับมันทางอยู่
เจ๋งอะ
เรียบร้อย ทอยต่อ 4-5 ตึงๆนะ ผมก็ทอยหลังมาขังเขาก่อนอีกหนึ่งทีนะครับ
2
ขังออกปะวะ ไม่ออกแล้วอ่ะผมสร้างแลนด์มาร์คไว้ที่ข้างหลังอีกหนึ่งที
สร้างแลนด์มาร์ค
เพื่อลุ้นทอยต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ กู้มาหน่อย กู้มาหน่อย อยาก โอ้โห อยากเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาก็จบสวยๆประมาณนี้นะครับ โชว์การทอยต่อให้ดูนะ ที่จริงผมว่า skill ทอยต่อแบบเนี้ยเล่นกับตัวอะไรก็ตึงทั้งนั้นแหละครับมีทอยอีกตั้ง2ครั้งนะ ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปนะครับ มีตั้งแบบ เพิ่มการทอยมาแบบเนี้ยนะคือเถื่อนจัดเลยนะจี้ skill ประเภทเนี้ยสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปปิดมาลองเล่นดูนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเกรียนจริงนะครับ skill ประเภทนี้นะ แต่คุณต้องดูในเซตคุณด้วยนะครับว่าแบบเอาจี้นี้ใส่เข้าไปมันจัดเซตลงตัวหรือเปล่า ถ้าจัดเซตลงตัวและใส่จี้นี้เข้าไปได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเกรียนนะครับเล่นกับตัวอะไรก็ได้หมดเลยนะ เพราะว่าทอยต่อ2ครั้งเนี่ยทุกตัวได้ใช้แน่ๆนะครับ แต่ละตัวมีทอยต่อมันก็ดีหมดนะครับ ยกเว้นจะเป็นตัวประเภทที่แบบสร้าง land ไม่เก่งนะครับ อย่างเช่นพวกแบบชาชาเนี่ยที่จริงเล่นมันก็จะเกรียนดีนะเชิญโลมาได้อีกตั้งหลายตัวนะแต่ว่าชาชาจังหวะการสร้าง landmark มันอาจจะยากไปหน่อยนะครับอาจจะต้องพึ่งดวงเยอะหน่อยนะพวกคาเมนอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะตัว weak อะไม่น่าได้ใช้ ฮอลัสถ้าใช้แปนก็น่าจะได้ใช้อยู่มั้งนะครับอันนี้ต้องลองเอาไปจัดเซตดูนะครับหลักๆก็จะไปเหมาะกับพวกสร้าง land เก่งๆนะครับใน turn สุดท้ายในการทอยสุดท้ายของเราอะพยายามสร้าง land ให้ได้นะเพื่อลุ้นโอกาส 45% ให้มันออกนะแต่ถ้าออกก็ตามนั้นนะมันคล้ายๆของเมเรียลเลยคือทอยผ่านสิทธิ์ติดตั้งได้นะครับแล้วก็ป้ายหยุดช้อนมันไม่ได้นะครับสมมติเราเอาป้ายหยุดไปเล่น combo กับจีเนี่ยถ้า skill 4-5 ออกนะครับก็ป้ายหยุดก็ล้างเราไว้ไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องหวังพึ่ง step ดีๆนะครับแล้วก็เรื่องของการทอยเต๋าเนี่ย มันทอยไม่ 100% นะครับบางครั้งมันก็ทอยวืดทอยเน่าบ้างนะอันนี้ก็ต้องพิจารณากันดูดีๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับโดยรวมผมก็ว่าเป็นจี้ที่เล่นสนุกดีนะแล้วก็เป็นจี้ที่เกรียนนะถ้าออกทีเนี่ยบอกได้เลยว่าเกรียนสุดๆไปเลยนะครับใครชื่นชอบก็สามารถไปปิดได้ในอีเวนต์นี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้และเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย